มีมีชุดแบทแมนนะมีมีมีองค์อะไรแบบกันนี่ประตูมีมีมี มี มี มีนี่ชุดนะนี่ชุด ชุด
อ่ะน้องพัดไหนพูดถึงพูดถึงพ่อกับพี่นนท์หน่อยแล้ว
นี่ พ่อกับพี่นนท์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกสิบแปดสิบแปดห้า ห้า สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบนี่ สามสิบ
โอเคแล้ววันนี้ไปทำอะไรมาครับ
ไปกรุงเทพทำฟันไงครับ
โอเค จบแล้วจะพูดอะไรอีกไหม
ไป จะพูดอีก ดอกไม้หวานหวานส่งมาให้ คน พึ่งอ่ะจะส่งมาให้
โอเคจบยังครับ
ยังมีกระเป๋าอยู่ด้วยทีวีกับ iPad กับ โทรศัพท์ไงครับแล้วก็
พอแล้วยาว
แล้วก็แบทแมนไงครับ แล้วก็ชุดแบทแมนแล้วก็แบทบูยิวแล้วก็แบทเจ็ตด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย